ครับวันนี้ผมจะมาขายรถหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถผมใช้เองเลยชื่อผมเองเลย เป็น Civic Dimension นะครับ อ่า ปี สองพันห้า โฉมตาเหยี่ยว เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เค ยี่สิบ โรงงาน คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลย คันนี้คือเครื่องเดิมไม่เคยทำนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาผมก็มีซ่อมบำรุงไปตามอาการนะครับ ไม่เคยมีงอแงความร้อนไม่ขึ้นครับ ปกติครับ เลขไมล์แสนเจ็ด อ่า ตอนซื้อมาต้องบอกก่อนเป็นสภาพเดิมนะครับ เจ้าของเก่าใส่ล้อสิบเจ็ดมา แล้วก็รถคันนี้เปลี่ยนมือมาเยอะครับ อ่า ต้องบอกก่อนเลย ใครหารถมือน้อยๆนะครับ คือผ่านได้เลย แต่ว่ารถคันนี้เปลี่ยนมือเยอะแต่ว่าสภาพสวยครับ เจ้าของเก่าผมไม่รู้ว่าคนไหนนะ ก็คือน่าจะมีเก็บสีบางชิ้นมาบ้างแล้วล่ะ แต่บอดี้ไม่มีชนหนักครับ สวยเลยล่ะ รถขับดี อันนี้คือผมมาจัดทรงเอง อ่า เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับ โอเค นี่ นี่เป็นเครื่องเดิมๆเลยครับ สองจุดศูนย์ โรงงาน อ่า เพจอยู่ครบ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแต่งนะครับ โช้คเป็นโช้คสตัด silver neo max prime อ่า โช้คก็สองหมื่นครับ เบิกใหม่เลย แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ผมก็เบิกใหม่เลยหมื่นหนึ่ง อ่าตำหนิก็จะมีตรงไฟนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาแกะยังไง จนแบบมันร้าวแล้วทีนี้ตอนใส่ไฟ มันก็ร้าวกว่าเดิมน้ำเข้า อ่า อันนี้บอกไว้แจ้งไว้นะครับ เป็นตำหนิ โอเค รอบคันอยู่กับผมผมยังไม่เคยมาเก็บสีนะครับ สีก็มีริ้วรอยตามอายุรถนะครับ แต่โดยรวมยังสวยอยู่ครับ ยางก็ยางใหม่ปียี่สิบสองครับ ผมก็เบิกใหม่เลย สองศูนย์ห้า ห้าสิบสิบห้าครับ ล้อเป็น ที อี สามเจ็ด กว้างเจ็ดออฟยี่สิบแปด อ่า ผมอาจจะถ่ายวิดีโอไม่นิ่งนะพี่ สีก็มีริ้วรอยบ้างครับ อ่า ฝาท้าย ฝาท้ายคือตำหนิคือเส้นสลิง มันน่าจะไม่ค่อยดีครับ มันดึงไม่ค่อยออกเป็นบางจังหวะ ท้ายก็เดิมๆครับ อ่า แต่ผมว่าน่าจะมีถอดทำสีมาบ้างนะ นี่ อ่า เพราะน็อตมี มีรอยอยู่ อันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ใช้งานปกติ ภายในก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ล้างรถนะ อ่า ท่อก็เป็นท่อใบใหญ่ครับ หม้อแบน เสียงเงียบครับ ไม่ดัง เงียบๆเลย ใครแต่งรถแนวผู้ใหญ่ รถคันนี้สวยครับ คือผมมาจัดทรงเองมาซ่อมเพิ่มเติมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ อะไรพวกนี้ครับ คอมแอร์ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เย็นเจี๊ยบ นี่ ภายในคือสวยมาก เบาะไม่มีขาดนะครับ นี่ดูแผงประตูได้เลย นี่ เอี่ยมๆเลย นี่ ดูได้เลยครับ นี่เกียร์ออโต้นะ นี่ผมใช้เองจริงๆ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดู นี่ ข้างหลังคือรถผมยังไม่ได้ล้างนะ เบาะไม่มีขาดครับ นี่ ฝ้าหลังคาสวย นี่เลย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ นี่อ่าให้ดูแผงประตูสวยทุกบาน นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในเอี่ยมๆเลย นี่ อันนี้จอผมก็มาใส่เองนะ ของเก่าก็เป็นวิทยุธรรมดาใช้ไม่ได้ ผมก็มาเปลี่ยนใหม่ใส่จอ แล้วก็เปลี่ยนลำโพงหลังไปคู่นึง นี่เบาะครับ อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์ครับ สตาร์ทให้ดู อ่า ทีเดียวติด เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน อ่า นี่ ของในรถผมให้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นเกจวัดกับกล้องมองหลัง ที่เหลือให้หมดเลย แอร์เย็นครับ แอร์ออโต้ นี่เกียร์ออโต้ สวยๆเลยครับ คือรถคันนี้สีก็มีริ้วมีรอยครับ ตามการใช้งานตามปีมันเนาะ แต่ว่าไม่มีปัญหาผมขับไปไม่เคยน็อก รถขับนิ่มดีมาก ใส่โช้คสตั๊ดด้วยหนึบๆเลย ก็ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองได้นิดหน่อยครับ แต่บอกก่อนว่ารถคันนี้ผมเอาเข้าไฟแนนซ์อยู่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ยินดีไปปิดด้วยกันได้เลย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ
โดยรวมแล้วสวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ แอดมินการันตีครับคันนี้สวยแน่นอน รถบ้านแท้ๆเจ้าของขายเองด้วยสภาพอย่างนี้ครับ คุ้มๆ ของแต่งมีครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับ สวัสดีครับ